สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีฟแล้วนะครับ วันนี้จะพามาไล่ปาวาน125ครับ แคมท่อสเตอร์นะครับ สเตอร์หน้า 13 สเตอร์หลัง 30 นะครับคันนี้นะครับ แล้วก็มีท่อกับแคมนะครับ นอกนั้นเดิมหมดนะครับ แล้วก็จะ remap นะครับคันนี้ครับ มาดูกันว่า จะได้กี่ G นะครับ ก่อน remap กับหลัง remap นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องไป test ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ remap นะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวไปจับ G ดูนะครับ ว่าจะได้กี่ G นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์จับ G ก็ ECU 2เหมือนเดิมนะครับ ไปครับ run แรกครับ มาดูกันครับ ยังไม่ได้ map ว่าจะได้กี่ G นะครับ กล่องเดิมครับ มาแล้วครับ กล่องเดิมยังไม่ได้ map นะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ โอ้ยตัดรอบครับ ตัดรอบครับ มาดูกันครับว่าจะได้กี่ G นะครับ มาครับ มาดูกันครับว่าจะได้กี่ G นะครับ
แล้ว
นาไม่กี่นาไม่กี่
104กว่า
เก็บ เอาจี125 G นะครับ กล่องเดิม นะ
โอ้ย ตีกับแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นะครับ กล่องเดิมครับได้125 G นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ map นะครับ ว่าจะได้กี่ G นะครับ ไปกันนะครับ
เหลืออีกสาม
เดี๋ยวต้องเอาจมไหม
ไม่รู้
ไปไป เช็คดู เอ้ยไอ้ยี่ครับพอดีเลยวะ
มาครับ map เสร็จแล้วครับ ไม่ได้นะครับอัดไฟใหม่ครับ หัวคันเร่งยังบ้างนิดนึงเดี๋ยวไปแล่นหมอมันกันเดี๋ยวแกะของกัน เป็นทำการ แมปในรันแรกครับเดี๋ยวไปวิ่งก่อนครับ หัวคันเร่งยังบางนี้นะครับ น้ำมันบางๆนี้นะครับเดี๋ยวไปดูค่า EF กันครับเดี๋ยวแก้พร้อมกันนะครับไป มาครับ มานี่ครับอันนี้ออกตัวไม่ได้ครับเดี๋ยวจะแก้ปัญหา ตรงที่ออกตัวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบนี้นะครับ
หมดเบื้องถ่ายเลย
ออกตัวประจวดว่ะน้ำมันบ้างว่ะต้นออกตัว
ครับในการแบบครั้งแรกครับ อีหยังอีหยัง
เอา เมื่อกี้ได้ 122G นะครับ เนื่องจากอาการรถหนืดๆนะครับ น่าจะน้ำมันเดี๋ยวดูน้ำมันก่อนนะครับ โอ้น้ำมันบางไง น้ำมันติดบางนะครับ
ติดโควิดไหมครับวันนี้
เดี๋ยวเบื้องต้นออกตัวก่อนมันหนืดแห้งออกตัว มันบอกปาดไปอะ น้ำมัน มาครับจะเป็นการแบบครั้งที่สองนะครับ มาดูรันที่สองนะครับว่าจะได้กี่จีนะครับในการแบบนะครับ
เอารถไปลากบ่
ฮะ
เอารถไปลากบ่
ไปออกตัวมันออกตัวไหนบอลรอบนี้แล้วแกมันออกตัวก่อน
ไปเร็วรถไปลาก
ทำไมเกินไปอ่ะ
ไปบ่ไหน โอ้
โอ้แต่ไปกันเดียวโอ้
เบิร์ก่อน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 เบิร์ย่างก่อน
เอาเลยไปก่อน
เบิร์ย่างก่อนเบิร์ย่างก่อน
บ้าบ่เรายังบ่มี
เบิร์ย่างก่อนเร็ว ครับแมปรอบสองครับ มาดูจีกันนะครับ
นี่ครับ รันที่สองครับได้ 124G นะครับแต่กล่องเดิมได้ 125ครับเริ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะไล่ค่าน้ำมันไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมาดูค่า EF กันนะครับ แต่ว่าออกโต้ได้แล้วมันด้วย
เอาตู้ไหนอยู่
แต่ว่าเหลือแต่ค่าเหลือแต่ไล่ทายอะไร
เลยไม่สองคน
ไม่ได้ไหนเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนี่ยสองคน มาหาสมือ
ปุ๊กกูตัวเศร้า
นี่ครับน้ำมันยังบางนะครับ
ขึ้นสอง
ลงพี่เหงา
เดี๋ยวจะลองอัดน้ำมันเข้าไปดูนะครับ
มันบางนะครับ มันอยู่ตรงนี้
18
มันตรงนี้12
ว่าบ่ฮอด
ก็น้ำมันมันบางมันมีน้ำมันให้กินไง
ไม่กี่เดือน
เอา
กี่ดัง
เราจะต้องเพิ่มน้ำมันกันนะครับ
กี่ดัง
ยากว่ะ
เร็ว ปตี้วะ ปตี้วะ
จำดูเท ที่3ในการแมปนะครับ วันนี้เราจะหา 130G นะฮะ จะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ หมอบจนคอหักกันแล้วครับ ไป แต่เอาโต้ไหนมาตะโกน มาแล้วครับจะเป็นรันที่3ในการแมปนะครับ มาแล้วครับมาดูกันครับว่ารันที่3จะได้กี่จีครับดีขึ้นบ่น้ำไหม
ดี
น้ำไหมก็ดีขึ้นมั้ย
105
ฮะ
105
อะไรฮะ
โว้เราทำฉันจีเหรอวะ
เปิดบ่ มาดูกันครับจะได้กี่จีครับรันนี้ โอ้โห 126G ครับขึ้นมาแล้ว 1G
มาแล้วนะ อะไรนั่น
นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ 1G ครับเราจะมาดูค่าน้ำมันนะครับ เราจะอัดน้ำมัน ท้ายอีกนะครับสัก 2% นะครับมาดูว่ารันที่4จะได้กี่ G ครับ ไปครับรอบที่4นะครับในการแมปครับ
ปิดลำโพงมา
เป็นลำโพงไหน
โอ้ปิดไม่
ไป มาดูกันครับรอบนี้จะได้กี่ G ครับ
เอาไปเลย
มาแล้วนะครับรอบที่4ในการแมปครับ มาดูกันครับว่าจะได้กี่จีนะครับ เป้ใส่น้ำไม่คือมัน
105เหลือมานิดเดียว
เดี๋ยว
เริ่มมาขึ้นมาหน่อยนึงอ๋อเริ่มมาแล้ว
สองเก้า
ยังหน่อยกับมาว่ะ โอ้ย 127 G ครับ
เดี๋ยว บอกเลยว่ามาตัง
นี่ครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะอัดน้ำมันลงไปอีกนะครับ
บอกว่าหายไปเสื้อจบแล้ว
นี่ครับ 127G นะครับ เดี๋ยวจะทำการเพิ่มน้ำมันไปอีก 2% นะครับ
เพิ่ม
มาครับ รอบที่ 5 ในการแมปนะครับ มึงสิไปไหนอ่ะแจ็ค มึงนี่ปั้นชิบหาย
เอาเปล่าเปล่า
มาดูกันครับ รอบนี้จะได้กี่จีครับ มาดูครับ รอบที่ 5 ครับ ในการแมปครับ คาดลื่นนะครับคันนี้ลื่นมากเอาโต้โชว์ เอาโต้โชว์ไป <laughs> นี่ครับจะเป็นรอบที่ 6 ในการแมปนะครับ ไป คาดลื่นมากเลยครับคันนี้นะครับ ออกโต้โชว์ไปออกโต้โชว์คาดลื่น
เรียกไปครับเรียกไป
ออก
เรียกไปครับเรียกไปเรียกไป
ดูครับคาดมันลื่นครับรถไม่ค่อยเดินนะครับ ลื่นเกินขาด ใส่ ตัวโกดขาดใส่ตะปี้ โอ้คาดลื่น ดูครับคาดมันลื่นมากเลยครับแล้วรถไม่ค่อยเดินนะครับ
มาดูครับรอบที่6ครับ ในการแมปครับ JDKG ครับ
ตัดรอนะ
มันเหมือนมันตัดรอบเลย มัน
มาไม่ดิ
น้ำไม่ลอยหา
ว่าหาย
นี่มันเสียล้างย้อนหนา รถหนีไหม หนีมาโค้งมาหนีเอ้าคือไปคือสะอาดอะวะ
ไปบอกมึง แล้วมันก็นึ่นนึ่นนึ่นอย่างนั้น
แบบเลย
เปิดบอก
ป้ายนะ
เออมันเสียงคือตัดรอบนี่
เหมือนมาตัดเดี๋ยวป้าย
127ที่เอง
นี่มาเสียรักบ่นี่มันมาอยู่ข้างหลิงนั่นนี่
บ่127 จีนะครับ
ไปบอไหมบอไหม
เดี๋ยวต้องไปมองไม่แล้วรอบนี้ต้องไปมองไม่นะครับเสียรักนะ
นี่สิรักรถดำนี่เขาสาบ
นี่ครับได้ทำการย้ายมาจากรีแมปเมื่อกี้นะครับในป่ายางครับยุงเยอะเกินนะครับ ออกมาที่โล่งๆนะครับ ยกคันเร่งนะครับ คือยกคันเร่ง
ฮะ
คือยกคันเร่ง
วอบ
ฮะ
วอบลงเลย ได้เกียร์สาม
นะ
มัน
เดี๋ยวไปบุญ ไหนอีหยัง มันรุดไปใส่ปากนะ
มันรุดปิดปากที
<laughs> กระสิแม่นเลย เดี๋ยวทีมยังเก็บไว้ใต้บ่วะ
ฮะ
แล้วดูจังใส่นี่
ดูสุดเลยวะ
คือบ่ใส่คอกอง ดูสดมันก็ต้องแบบใหม่อีกทีเนาะ
ฮะ
มันดูสดแต่แรกแล้ว
เออ ใช้กี่หนึ่งเลยนะ
ก็หมดแล้ว
อย่าไป
เมื่อกี้เลยกี่จีไหนต่อลงไปมันสุดทางเลยต้องไปมองไม่ดี
อืม
คนหลายบ่
บ่มี
ข้างทางรถหลาย
22
122
เมื่อกี้ยกคันเร่งก่อนเนาะ
เอาก็ลิงก่อน
ต้องไปมองไม่เบิ้ง
ยังดีได้
เดี๋ยวจะไปมองไม่นะครับ